Hello! Welcome to my channel with Reaction to the song again สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับการ Reaction เพลงให้ได้ฟังเส้นเคยเนอการ Reaction นี้เป็นการแนะนำเพลงให้ได้ฟังเท่านั้นนอบมอมีอย่างไรตามสไตล์คนมักฟังเพลงนอและก่อนที่จะไปฟังเพลงนออยากฝากท่านผู้ชมหลังจากจบคลิป r ี a อ t i o n นี้แล้ว ขั้นผสมให้เข้าไปเบ่งต้นสับปนรดเพื่อสนับสนุนเจ้าของคองงนเพลง Before we go n listen to the song after this reaction video please go to the link of the original song โอเคเพลงที่จะมาแนะนำให้ฟังซื้อเพลงว่าลองสาวเนาะเพลงนี้มีคนขอเข้ามาพยายามให้ reaction เพลง,งนี้ให้ได้ ็เลยนํี้มาวีเ่ได้ฟังกันนี้ห้องโดย c r a z e ฟิจิลิกับ J. e s r เถ้าว่าออกเสียงผิดขอภัยนา สาวตัวเจ้าสีหูแนวได้ว่าไอปาุน่นนี้แอบบังน,น้องอยู่บ่กไกลโอ้น้องสาวตอนนี้เจ้าอยู่กับใครเพราะว่ายังใดตัวไอก็ยังคิดฮอดหอยยิ้มน้องเห็นละลายใจจนอายนั้นลงพระวงไป บอกว่าน้องจะอยู่ที่ใดสิขอแอบแนมอยู่บอกไกรได้เพิ่มท่คิดได้เพิ่มท่ฝันว่าตัวเฮานั้นได้มาอยู่นำกันแต่ว่าที่สำคัญมันลล่คนนั้นไอ้ละเมอบ่าฮอน,นั้นได้แหกันทั้งที่ความเป็นจริงหัวใจไอนั้นมันอ่อนเกินสิไปจีบนอนในซ้ำทุกมือไอนั้นคิดสิเปล้นแล้วนอนฝันเห็นให้เป็นจริงแล้วนอนนั้นบ่เป็นฝันโอ้ oh, น้องสาวตัวเจ้าสี่หูแนวได้ và ai phút em vẫn nong yêu bỏng ai ô nong sao? Tối nay cháu ở gặp ส,กกส,ญญสเ,อสเ,นนเสโอ้น้องสาวบอกว่าสีเป็นแนวใดตัวอายคนนี้พอคิดแม่แต่ตัดใจโอ้ยิงเอ้มาลองสัมผัสหัวใจในใจดวงนี้มันฟ้องออกมาเป็นซื่อเจ้าโอ้น้องสาวตัวเจ้าสี่หูแนวใดว่า โอเคถ้าวามักเพลงนี้เนาะย้ำอีกเทีหนึ่งฝากท่านผู้ชมไม่เข้าไปเบิ่งต้นสบับเนาะเพื่อสนับสนุนเจ้าของผลงานเพลงผลิตผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้ได้ครับฟังรับชมกันเนาะ you like this song, please go to the original song at the link สำหรับคลิปนี้ก็จะมารียคชันเพลงเพยงซํานีน้เนาะถ้าว่ามักการรียคชันนี้ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตามหรือกดากด s u r s c r เนาะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะบผยพาคลิป r รีอคชั่นต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย